สบายดีเพื่อนๆ มามื้อนี้ข่อยมาเลาะลองเบิ่งเด้อข่อยมาเลาะตาม ที่เพิ่นน่ะนะ อัน เอฟ ซี บอกมาว่าเฮ็ดเผิ่งเกิดแล้วเพื่อนๆ แล้วข่อยเห็นคนเอาไปกินแล้วข่อยลองมาเลาะลองเบิ่ง เอฟ ซี ก็บอกว่าไปหาเด้อ Pheng เด้อไปหาเฮ็ดเผิ่งว่าเฮ็ดเผิ่งเกิดแล้วข่อยเลยมา อ้าวบ่แม่นแล้วบ่ซั่นพี่น้อง แน่ แม่นแล้วพวกเจ้า แม่นแล้วนี่แม่นบ่พวกเจ้า เฮ็ดเผิ่งมันบ่นี่ข้อยหาเขาเข้ามาข่อยพ้อแล้วโอ้ยเฮ็ดเผิ่งอหลีพวกเจ้า เจอแล้ว เจอแล้วเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ หันดิว้าย แม่นแล้วเพื่อนๆ เกิดไว้อยู่ตัวนี้นะ ว้าจนเน่าพวกเจ้ามันเน่าแล้วตัวนี้ กินบ่ได้แล้วเน่าแล้วตัวนี้ นี่เด้ยังตัวนี้ เบิ่งเด้อขอยตัดขาเบิ่งเด้อ อือ โอ้นี่ดิพวกเจ้านี่ดิ นี่ดิยังงามคักนี่ดิ เฮ็ดเผิ่งพวกเจ้า โอ้ย ตัวอิหยังกัดบัดนี้ มึงหนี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 นี่ดิ เจ้าเอ้ย เฮ็ดเผิ่งเฮ็ดเผิ่งยังงามคักพวกเจ้า นี่ดิ ดิ มาลองเบิ่งเด้อมาหาลองเบิ่งเด้อมื้อนี้ว่าข่อยสิได้บ่ สิได้หลายอยู่บ่ เพื่อนเพื่อนย่างไปนำข่อยลองเบิ่ง ข่อยสิได้พอแกงอยู่บ่ โอ้ยนี่ได้อีกดอกหนึ่งเพื่อนเพื่อน นี่เด้ดอกนี่กำลังน้อยๆซะ โอ้จุ่มจุ่มจุ่มได้เฮ็ดเผิ่งแต่แต่มื้อนี้พวกเจ้าเอ้ย นี่ ตัดขาคีนไว้พร้อม ขาคีนไว้พร้อมข่อยก็ ข่อยบ่ได้เอากระตามาพวกเจ้าข่อยเอาถุงมาเพราะว่าข่อยมาลองเสี่ยงเบิ่ง เพิ่นว่าโอ้เกิดเห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้วดอกหนึ่งสองซ้ำพวกเจ้าโอ้ยนี่เด้ นี่เด้ นี่ขาเพิ่นนะพวกเจ้านี่เด้ อีกแล้วเจอเห็ดเผิ่งอีกแล้ว อืม โอ้ เบิ่งคืออยากเน่าแล้วพวกเจ้าตัวนี้กินได้อยู่วะนี่ เด้ตัดเอา ไปมีแมงเด้อพวกเจ้าเด้อแมงก็บ่อยากได้เนาะนี่เด้ มามาลุ้นซอยกัน มันค่อยสิได้อีกอยู่บ่ พวกเจ้า มากับพ่อใหญ่บ้านเด้อพ่อใหญ่บ้านพามาพวกเจ้าคือเก่า มื้อนี้เอื้อยบ่ได้มานำเพราะว่าเอื้อยไปตกปลาพวกเจ้าข่อย เล่าว่ามันบ่เกิดดอกว่าซั่น แต่ว่า เอฟ ซี เพิ่นเพิ่นบอกมาเพิ่นว่าไปโลดว่าซั่นเฮ็ดเผิ่งเกิดแล้วเพิ่นเว้าหั้นนะ ข้อยก็เลยมา ตาม เอฟ ซี บอก โอ้เบิ่งดูข่อยมาเบิ่งดูนี่นะโอ้เพิ่นได้บักหลายๆดอกเพื่อนๆนี่เพื่อนๆดอกหนึ่งอยู่นี่ เบิ่งเด้อดอกหนึ่งอยู่นี่ ดอกหนึ่งอยู่นี่ สองดอก สามดอก สี่ดอก ห้าดอกเพื่อนเพื่อนเพื่อนเห็นบ่เนี่ย มึงเด้อมึงเด้อ นี่ ดอกหนึ่ง พวกเจ้าใหญ่คัก สองดอก สามดอกโอ้ยข่อยไปฮักอันนี้เราพวกเจ้า ข่อยไปฮักดอกเพิ่นมางามๆหนึ่ง อืม โอ้แมงกินตัวนี้พวกเจ้า แมงกิน แมงกินแมงกิน ตายแมงกินเบิด แมงกิน เด็โอเคอยู่นี่เด็ งามค่ะพวกเจ้าตัดออกได้แต่ดอกเพิ่นกระยามันเนาะ ได้แต่ดอกกระยาเนาะเอาดอกไปแกงเนาะ นี่เด็อีกดอกหนึงอยู่นี่พวกเจ้าโอ้ยุงคัก นี่เด็ โอ้ยลืมเอาแนวสีดกันยุงมาเนาะพ่อใหญ่บ้าน ได้แต่ดอกเด้อพวกเจ้าเด้อเพราะว่าอัน นั่นเพิ่นนี่หักงามงามนี่เด้ ดอกเพิ่นงามอยู่ นี่เด้ ที่ได้หลายสำใดข้อยก็บ่ฮู้เนาะมาลุ้นกันลองเบิ่ง ข้อยก็มาตามเพิ่น เอฟ ซี เพิ่นบอกเนาะพวกเจ้า เอื้อยข่อยเพิ่นบอกมาเพิ่นว่า ไปหาเด้อน้องเอ้ยเฮ็ดเพิ่งเกิดแล้วข้อยก็เห็นเพิ่น เพิ่นก็อัน พากันไปเก็บแล้วเพิ่นก็โพสต์ลงอยู่เนาะว่ามันเกิดแล้วเนาะ ข้อยมาเสี่ยงลองเบิ่งค่ะข้อยบ่ฮู้ว่าข้อยสิได้หลายส่ำใดธรรมดาที่เก่าแล้วมันหลายกระดอเฮ็ดเพิ่งอยู่นี่พวกเจ้า แต่ว่าอัน ปีนี้ข้อยบ่ฮู้ว่าโอ้ยหักซ้ำนี่ พอแต่ชูนปั๊บก็หักปุ๊บตัวนี้ การจะแข็งละ เดี๋ยว มาลุ้นกันเบิ่งว่าสิได้ สิได้พอแกงบ่เพื่อนๆย่างไปลองเบิ่งเนาะ ลุ้นกันเบิ่งดูสิได้พอแกงบ่ละบาดนี่ เฮ็ดน้ำหมากดอกนี่ เถาแล้วเพื่อนๆ เบิดเบิดคุณภาพละเด็ก เถาละ เถาคัก ข้อยก็ยืนจึ้งเพราะข่อยได้ปะเนี่ยข่อยบ่ฮู้ว่าข่อยสิไปทางใดพวกเจ้า นี่ ข่อยเจอดอกอัน ดอกนี้เฒ่าแล้วข่อยว่าข่อยแล้วมาเจออีกสองดอกนี่พวกเจ้า นี่เด้เบิ่งดูสิกินได้บ่นี่ บ่แม่นเฒ่าคือกันบ่ โอ้นี่ยังงามอยู่พวกเจ้า แต่ว่าดอกนี้ดอกนี้ ดอกนี้เบิดอายุไขละ เบิ่งดอกนี้ข่อยหักเบิ่งดู เพราะว่าคันเพิ่นอันมีแมงข่อยก็จะบ่กินเด้อพวกเจ้าข่อยเน้นคือกันเด้อ ข่อยเน้นความสะอาดเป็นหลักคือกันนี่เด้ ดอกนี้ได้อยู่เนาะนี่เด้ นี่ มานี่มาพ่ออีกพวกเจ้า โอ้พุ่นนะ ขึ้นสูงคักโอ้ แม่นหยังตอมแล้วบัดนี้ ได้อยู่บ่ล่ะนี่ โอ้ก้านยังงามอยู่พวกเจ้า งามอยู่ เห็ดไข่ เห็ดไข่เห็ดข่าเห็ดน้ำหมากไปสำหรับพวกเจ้านี่เด้ เด้อ นี่สิ่งที่คอยหาได้หาก็ได้แค่นี้พวกเจ้า เด้ บ่ได้เอากระตามาข่อยมาส่องเบิ่งลองเบิ่งมาจอบเบิ่งลองเบิ่งนี่เด้ เห็ด Pheng กับเห็ดอันนี้รุ่นเบิ่งดูว่าสิได้หลายกว่านี้อยู่บ่ สิได้แกงอยู่บ่ล่ะ มาอยู่เมืองอเมริกาแล้วเฮ็ดบ่อึดบ่อยากก็บ่บ่เฮ็ดเฮ็ดบ่อึดบ่อยากอยู่ตลาดแต่ข่อยบ่อยากเด้อพวกเจ้า ข่อยอยากกินเห็ดอัน Pheng เห็ดปวกเห็ดไปสั่งไปซั่นตัวข่อยนี่นะ คนมันบ่มักดีซั่นตัว บ่มักสนุกสนานซั่นตัว มักผจญภัยพวกเจ้า ข่อยได้เห็ด Pheng ละลายกว่านี้นะแม่พวกเจ้า ข่อยอยากแกงเห็ด Pheng เลยนะ เจออีกแล้วเพื่อนๆ ดอกบักใหญ่สองดอกสามดอก โอ้นี่เด็กพวกเจ้า ใหญ่คักใหญ่คักใหญ่คักเจออีกแล้วเพื่อนๆ เห็ด Pheng อีกแล้ว พุ่นน่ะกำลังงามพวกเจ้าเอ้ย งามคัก ยังบ่มีแมงมีเมืองอย่างมาตอมเลยนี่นะ ตายงามงามพวกเจ้าตัวนี้งามคักหลาย พุ่นน่ะสามดอกอยู่น้ำกันเด้อพวกเจ้าเด้อ สามดอก สามดอกอยู่นำกัน งามคัก ตัดตีนออก ยังบ่มีแมงกัดจักหน่อย งามอหลีเนี่ย งาม งาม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  เจ้า โอ้แฝดงามงาม พุทธพองามงาม งามคักพวกเจ้า หาต่ออีกเบิ่งดู ตาย มันงามแท้ ไม่ได้เฮ็ดไข่ก็เจออีกแล้วพวกเจ้า แต่ว่าคือสิเบิดสภาพคือกันนะ โอ้ยังได้อยู่ ยังได้อยู่เพื่อนๆเอาก่อน บ่ได้เบิดสภาพเด้อได้อยู่ เพื่อนๆ อ้ามันเฮ็ดอีหยังนะพวกเจ้า ดอกบักใหญ่ขาวจันฟานอยู่นี่ มันเฮ็ดอันเดินแล้วนี่ อุ้ย เฮ็ดอีหยังอันนี้พวกเจ้า เฮ็ดอีหยังนี่เฮ็ดกินบ่ได้ที่บอกพวกเจ้านี่เด้ นี่อุ้ย
กินบ่ได้ดอก
เฮ็ดเบื่อพวกเจ้าเจอแต่เฮ็ดเบื่อนี่เด้ เจอเฮ็ดเบื่อบ่ฮู้เฮ็ดอีหยังเด้อพวกเจ้าเด้อนี่เด้พุ่นน่ะ ดอกใหญ่เพอเวอร์อยู่มันเฮ็ดอีหยังแล้วพวกเจ้าฮู้ว่าเฮ็ดอีหยังบอกมาเด้อ นี่นะเพื่อนๆมันเฮ็ดอีหยังนี่บอกค่อยมาเด้อนี่มันเฮ็ดหยังแล้วนี่นี่นะ งามคัก แต่คนบ่ฮู้สิกินได้บ่ หึ งามคักเพื่อนๆ บอกมาเด้อเด้อเฮ็ดหยังเด้อ นี่ ลายคักพวกเจ้าดอกบักใหญ่นะ พุ่นนี่ก็แม่นอีกพวกเจ้าข่อยว่าแม่นเด้อเด้อ พวกเจ้าเห็นน้ำข่อยบ่ พวกเจ้าเห็นน้ำข่อยบ่บอกมาเด้อเด้อเพื่อนๆว่ามันกินได้บ่เทื่อหน้าก็สิได้เอาเนาะ พุ่นน่ะป้า เงานี่แห้งงามพวกเจ้าผู้ใหญ่บ้านย่างไปก่อนละ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ มันเฮ็ดอีหยังล่ะพวกเจ้า เฮ็ดอันเด้อนี่น่ะพวกเจ้าบอกข่อยแด้เฮ็ดอีหยังนี่ เฮ็ดอีหยังนี่ข้อยก็บ่เคยเห็นมันเฮ็ดอีหยังนี่ พิลึกพิพิโลนี่น่ะ คือมางามตายแท้นี่มันสิกินได้บ่ละบาดนี่ พอมึงบ่แม่นเฮ็ดอันนั้นวะอัน ป้าพุ่นน่ะอยู่พุ่นอีกพวกเจ้า พุ่นน่ะเงาหนึ่งอยู่พุ่นอีกพุ่นน่ะ พุ่นน่ะตายพวกเจ้ามันเฮ็ดอีหยังนี่บ่แม่นเฮ็ดอันนั้นหวะอันจีนเขาเฮ็ดหั่นน่ะเฮ็ดอีหยังก็เฮ็ดจีนหั่นน่ะคือคือกัน
เอา เอามาให้ยานะ
เออ มันแม่นบ่พวกเจ้าว่าเฮ็ดอันอันเฮ็ดอันเอ้าถือเบิ่งดูพ่อใหญ่บ้าน หันให้ผู้ใหญ่บ้านเฮ็ดเพิ่งดอกใหญ่หันเอามาให้ได้หันเจอเฮ็ดเพิ่งดอกใหญ่แล้วอยู่ในเบิ่ง เอาเฮ็ดเพิ่งก่อนพวกเจ้าดอกบักใหญ่พี่น่ะโอ้พี่น่ะ ตายพี่น่ะ โอ้โอ้โอ้ตาย โอ้พี่น่ะ พวกเจ้าเฮ็ดเพิ่ง ดอกบักใหญ่แต่ว่า สภาพนางคือสิอัน ก็ยาแล้วข่อยสิเอาไปซ่อมเอาเนาะพวกเจ้าดอกบักใหญ่คักพุ่นเด้ เฮ็ดเพิ่งพวกเจ้า เจออีกดอกหนึ่งอยู่ข้างๆนี่นี่เด้ เบิ่งเด้อนี่เด้อุ้ย หลุดซ้ำ
จะถ่ายรูปบ่เฮ็ดให้
สภาพ สภาพบ่ค่อยดีเบิ่งค่อยค่อยค่อยยังอัน ค่อยยังข้องใจกับเฮ็ดตัวนี้ค่อยเห็นอัน อัน เฟซบุ๊ก บน เฟซบุ๊ก ว่าซั่นค่อยเห็นอัน เพื่อนๆข่อยหั่นน่ะคือว่ามันแม่นเฮ็ดอันนี้แม่นว่าพวกเจ้ามันเฮ็ดอันนั้นตัวนี้โอ้มีแมงไม้กัดกินอยู่ตัวนี้ พ่อมึง แมงไม้กัดกินอยู่เด้ บ่แม่นเฮ็ดอันนั้นว่าพวกเจ้าส่งข่าวมาบอกข่อยเด้อบ่แม่นเฮ็ดอัน
ตัดหากตัดหากมันเมื่อ ตัด ตะกกมันจำดิน ตัดแล้วเอาเมื่อบ่บ่
โอ้ยพวกเจ้าอัน
บ่มาปน
บ่แม่นบ่แม่นเฮ็ดอันนั้นหะว่าเฮ็ดอีหยังก็เขาเว้าหั่นน่ะ
อ่ะ
เบิ่งก่อนข่อยเบิ่งก่อนข่อยอยากได้เงาน้อยเงาหนึ่งเมื่อนะเอาเงามันเมื่อ นี่ได้มันมีแมงไม้กินอยู่นี่นะข่อยว่ามันเฮ็ดอัน อันนั้นหั่นน่ะนี่นะ เฮ็ดเขาไปเฮ็ดยาหั่นน่ะมันแม่นบ่เพื่อนๆบอกข่อยได้นี่มันเฮ็ดเขาไปเฮ็ดยาบ่ นี่ ใหญ่ค่ะพวกเจ้ายังอีกก่อหนึ่งอยู่หลุมพูนๆขาวเพิ่นเดินข่อยสิไปสายให้เบิ่งเด้อ นี่ดอกนี่ก็เฒ่าแล้วพวกเจ้านี่เด้ นี่ คือกันก็เฮ็ดเผิ่งเลยนะเพื่อนๆนี่เด้เห็นบ่อืม ทั้งก้นมาคือคือเฮ็ดเผิ่งหอมหอมนี่หอมดีนี่นะมีแมงไม้กินอยู่พ่อใหญ่บ้านจิ้มอยู่นี่มันคือกับเฮ็ดข่อยเคยกินเธอก่อนหั่นนะพวกเจ้า นี่นะ แต่ว่าข่อยบ่ฮู้ว่ามันเป็นหยังคือดอกใหญ่กระดอแท้
ไป
มันสิแม่นอันเดียวกันวะ
ไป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 โอ้ย
หรือว่ามันเฮ็ดอันอัน
ยุงกัดนะ
ข่อยว่ามันเฮ็ดอันนั้นนี่นะเดดี้เฮ็ดอัน เฮ็ดเขาไปเฮ็ดยาหั่นนะแน่นอนเนี่ยข่อยจื้อได้ใบแบบซี่แม่นบ่เพื่อนๆโอ้ย
ยุงบักใหญ่ไป
ข่อยก็ปากดังขึ้นดังขึ้นเนาะบัดนี้ข่อยเลยตื่นเต้นน้ำอันนี้เนาะ ส่งข่าวหาได้เด้อเพื่อนๆเด้อ เอาฝากคลิปไว้เท่านี้แล้วพวกเจ้าข่อยสิฝากคลิปไว้น้ำเฮ็ดตัวนี้แล้วเพราะว่าข่อยคือสิบ่ได้เฮ็ด อันตัวอื่นมึง หลายเพราะปานใดแล้วข่อยเบิ่งนี่นะ เพราะว่ามัน
มาสายแต่เห็ดตัวนี้หอมดีเลย
มาสายแต่เฮ็ดตัวนี้แล้วเพราะว่าเฮ็ดเพิ่งเขาก็บ่เห็นรูปประมาณว่าสิเกิดหลายเพราะปานไหนเนาะ เพราะมันบ่เกิดหลายดอกเขาสงสัยสิมีคนมาเอาแดละมันก็แก่แดละเบิ่งนี่นะ ลักษณะเฮ็ดเพิ่งก็แก่หลายละ เอามาบ่ทันสิมาใหม่อีกเด้อ ขอบใจ เอฟ ซี ที่ส่งข่าวมาบอกว่าเฮ็ดเกิดแล้วหั่นน่ะ แต่ว่าข่อยก็มาบ่ทันอีกแหละพวกเจ้าเอ้ย นี่น่ะข่อยมาเจอแต่เฮ็ดตกข่อยข่าวบอกเจ้านี่แหละดิ สองเงานี่ยังขาวอยู่บักใหญ่ๆอยู่นี่เด้พวกเจ้านี่เด้ เจอแต่เฮ็ดอันนี้แหละนี่ ป้าดพุ่นน่ะพวกเจ้า งามคักมันเฮ็ดอีหยังล่ะนี่งามคักพวกเจ้าเอ้ย นี่ผู้ใดฮู้ก็บอกข่าวข่อยมาเด้อเด้อพวกเจ้าเด้อ ว่ามันแม่นเฮ็ดอีหยังนี่นะ มันแม่นบ่เฮ็ดอันโตอันอันเว้าหั่นนะพี่น้อง ว่าเฮ็ดอีหยังก็เฮ็ดอีสังที่เพิ่นเว้ากันมาหั่นนะพวกเจ้าว่าเฮ็ด เฮ็ดอีหยังเฮ็ดเพิ่นเอาไปเฮ็ดยาหั่นนะมันแม่นอยู่หวา คันมันแม่นก็จอบข่าวมาข่อยเด้อเด้อ อ่ะจบกันคลิปคลิปนี้นะพวกเจ้าขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮง โชคลาภโชคหมาน ร่ำรวยเงินทองบ่เจ็บบ่จน